ย้อนรอยเรื่องเล่า เรื่องต่างคนต่างพูดไม่ออก เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณลุงคุณป้าที่ได้ร่วมเดินทางกันบนรถไฟ ในช่วงที่เพิ่งออกจากสถานีมาสักพัก ตุ้มก็ลองถามคุณลุงคุณป้าว่า มองเห็นบางอย่างแบบที่เธอเห็นไหม ทั้งคุณลุงคุณป้าไม่ได้เห็นอะไร จึงบอกปฏิเสธไป หลังจากนั้นตุ้มก็เริ่มมีอาการแปลกๆ และกลายเป็นเหตุการณ์ชวนขนลุกในเวลาต่อมา ผมผีช่อ หรือคำว่า ผีผูกช่อผม เป็นความเชื่อของทางภาคเหนือ ใช้เรียกลักษณะของเส้นผมที่ไม่สามารถหวี หรือสางออกจากกันได้ จนกลายเป็นก้อนแข็งกระด้าง คล้ายถูกทากาวมัดรวมกันไว้ โดยมีความเชื่อว่าสามารถนำไปใช้เป็นของในการรักษาโรค หรือรักษาอาการเจ็บป่วยได้ ซึ่งการจะตัดผมผีช่อนั้น ห้ามตัดกันแบบมั่วๆ เพราะจะทำให้เจ้าของ หรือผู้ตัดมีอาการเจ็บป่วย จนถึงขั้นเสียชีวิต หากต้องการจะตัดผมเพื่อนำไปใช้ ต้องมีพิธีในการตัดทุกครั้ง ผู้ที่มีผมในลักษณะนี้ จึงมีผมที่ยาวมากกว่าปกติ บ้างก็ว่าถ้านำไปบูชาจะเป็นของเสริมสิริมงคล แคล้วคลาดจากพยันอันตราย หนังเหนียว หยิ่งไม่เข้า ทำให้มีเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาว่า ตำรวจหรือทหารบางนายที่มีความเชื่อในเรื่องนี้ หาซื้อผมผีช่อมาบูชากัน เพื่อปกป้องตนจากอันตราย หรือการต่อสู้ทั้งปวง ทั้งยังเอามาพกติดตัวไว้เสริมบารมีอีกด้วย หรือในบางพื้นที่ก็มีความเชื่อว่า ผมผีช่อเกิดจากการที่มีฤาษีหรือนักพจน์มาประทับร่างนั่นเอง ซึ่งในทางการแพทย์ได้มีข้อพิสูจน์และบทสรุปที่กล่าวถึงไว้ว่า แท้จริงแล้ว ผมผีช่อเกิดจากความผิดปกติของเส้นผมหรือหนังศีรษะสามารถเป็นไปได้ตั้งแต่เกิด หรือจู่ๆก็มีอาการเกิดขึ้นมาเอง ซึ่งการดูแลรักษาเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากนัก หากดูแลไม่ดีพอ ก็อาจจะทำให้เกิดโรคหนังศีรษะอักเสบ หรืออื่นๆตามมาได้เช่นกัน